สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Lifestland นะครับภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ วันนี้มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Toshiba มาแนะนำให้รู้จักกันอีกครั้งนะครับ
และในสำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการปรับตั้งนะครับขาตั้งตู้เย็น 1-2 ประตูนะครับในกรณีที่ นะครับหลังจากที่เรา รับสินค้าไปแล้วติดตั้งภายในบ้านแล้วมีการโยกนะครับคลอนของตัวตู้เย็น นะครับหลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วหรือบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าตู้เย็นนั้นสามารถที่จะปรับขาตั้งนะครับได้นะครับโดยที่ถ้าเราดูในจากรูปหรือคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับอย่างในรูปณตอนนี้นะครับเป็นตู้เย็น1ประตูเนี่ย ด้านซ้ายนะครับหากเราจับตู้เย็นนะครับเอนไปด้านหลังนะครับอาจจะให้ อีกหนึ่งท่านนะครับจับตู้เย็นเอาไว้หรืออาจจะมีการพิงให้มีการที่แน่นหนานะครับเราจะเห็นว่ามีขาตั้งที่สามารถหมุนปรับเข้าและออกได้อาจจะติดตั้งอยู่ในด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ แล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น2ประตูนะครับตัวอย่าง นะครับในวิธีการปรับนะครับโดยปกติเนี่ยตู้เย็นจะถูกออกแบบมาให้ฐานทั้ง4ด้านเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่ากันอยู่แล้วจากโรงงานนะครับที่จะต้องปรับเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีความลาดเอียงไม่เท่ากัน นะครับทางเราก็เลยออกแบบมาให้ สามารถที่จะหมุนเข้าหมุนออกนะครับปรับขาตู้เย็นเพื่อให้ลดการคลอนการโยกได้อีกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถที่จะเอนเครื่องไปด้านหลังแล้วก็หมุนปรับเข้าหรือออกนะครับแล้วก็ทดลองในการ ปรับขยับโยกตู้เย็นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ มีความมั่นคงแน่นหนาลดการโยกคลอนนั่นเองนะครับ ในแต่ละรุ่นนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับอย่างยกตัวอย่างรุ่นนี้นะครับเป็นตู้เย็น2ประตูเนี่ยนะครับก็จะมีขาตั้งแบบปรับได้อยู่ด้านขวานะครับซึ่งเราสามารถใช้มือหมุนเข้าหมุนออกนะครับซึ่งถ้าเราหมุนออกจนสุดเนี่ยขามันก็จะสามารถ หลุดออกมาได้นะครับเราก็ใส่กลับนะครับแล้วก็ปรับระดับนะครับที่เหมาะสมนะครับเพราะในพื้นที่แต่ละจุดติดตั้งเนี่ยก็อาจจะมีความลาดเอียงนะครับของตัว ตู้เย็นเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานก็สามารถที่จะเอนเครื่องไปด้านหลังแล้วก็หมุนปรับเข้าหรือออกให้การติดตั้งตัวเครื่องนั้นเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่มั่นคงนะครับแล้วก็โยกคลอนน้อยที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหากพื้นที่ที่มีการปรับแล้วนะครับอาจจะมี ลักษณะที่มีการ ต่างระดับกันหลายด้านเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้อุปกรณ์เสริมที่เราสามารถหาได้นะครับในพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศษไม้เศษกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาช่วยหนุนเสริมในส่วนที่ เป็นช่องว่างอีกเล็กน้อยนะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดี ที่ทีมงาน Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับนำมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ